สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ชาวลัคนาราศีมิถุนครับเดือนมิถุนายนนะก่อนอื่นสังเกตไหมมีดาวศุกร์อยู่2ดวงเลยนะก็คือดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายวันที่31พฤษภาพอดีนะก็ต้องเขียนไว้จะได้คือรูปดาวจริงๆแล้วว่าดาวศุกร์อาจจะต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นวันสิ้นเดือนใช่ไหมครับแต่ว่า ย้ายวันสุดท้ายเลยฉะนั้นผลของเดือนพฤษภาเนี่ยดาวศุกร์มันจะอยู่ราศีนี้นะครับ อ่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะดาวพุธนะคือดาวประจำตัวถูกไหมดาวพุธเนี่ยอยู่เรือนวินาศตั้งแต่วันที่29เมษาเรียกว่า29เมษาปุ๊บดาวพุธย้ายเข้าเรือนวินาศตนุวินาศ วินาศคืออะไร ก็ อยู่เบื้องหลัง อยู่เบื้องหลัง เนี่ยสังเกตมันจะมีดาววินาศเพียบเลย สิริรวมก็4ดวงนะแถมยังไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่เพราะอะไร ไปเจอราหูราหูนี่ไม่ถูกกับดาวพุธนะครับ ราหูไม่ค่อยถูกกับดาวพุธแต่ว่าในลัคนาของท่านเนี่ยดาวราหูเองก็เป็นเจ้าเรือนสุภะนะสุภะก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ช่วยเหลือความรุ่งเรืองนะครับความรุ่งเรืองส่วนดาวพุธก็คือตัวท่านเองแล้วก็อีกเรือนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ พันธุ นะเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย นะฉะนั้น ตีความได้ว่าเมื่อดาวพุธเข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยตัวท่านเองก็มักจะ เขาเรียกว่าลดบทบาทนะอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะถึงแม้ว่าพฤษภาคมเนี่ยไม่รู้สถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไงนะเพราะว่าอัด คลิปอยู่ตอนนี้ก็ช่วงก่อนสงกรานต์นะเนี่ยช่วงนี้ก็ แว่วๆว่าจะ ล็อกดาวน์กันอีกแล้วนะไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนกันแต่ว่าเนี่ยดวงของท่านมีเกณฑ์การวินาศก็แปลว่าหลบ ซ่อนตัวเหมือนกันนะมันก็เข้าเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะแล้วก็ ดาวพุธเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าตัวแล้วก็ดาวเกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะ ทีเนี้ย ราหูเนี่ยคือเจ้าเรือนสุภะเขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วอาจจะไม่มีผลอะไรมากแต่เมื่อดาวพุธเข้ามาเจอเนี่ย ราหูกับพุธจะเป็นคู่ศัตรูนะราหูเป็นพุธ มีคู่ศัตรู ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเรื่องการติดต่อความสัมพันธ์ การเงินหนี้สินอันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวังก็พิจารณาอะไรให้มันรอบคอบเพราะว่าภพวินาศเนี่ยเป็นภพที่ไม่ค่อยดีถึงแม้ว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ย ก็คือดาวศุกร์เขาจะเป็นเกษตรอยู่ตั้งแต่6พฤษภาคมจนถึงวันที่30พฤษภานะจะย้ายช่วง9โมงเช้าวันที่31ดาวศุกร์จะมาทับลัค ดาวศุกร์ทับลัคเนี่ยดีนะก็ เป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะเป็นอุดมเกณฑ์นะครับเป็นอุดมเกณฑ์ไม่ใช่องค์เกณฑ์ นละคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าใช่ไหมสหัสชาตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภานะเนี่ยก็ถือว่าดาวศุกร์ย้ายมาเป็นอุดมเกณฑ์แต่ก็31พฤษภาโน่นนะก็อย่าไปหวังแต่ดาวศุกร์ที่อยู่ภพวินาศก็ไม่ได้เสียหายนะครับ ดาวเจ้าเรือนทุสถานภพคืออริมรณะวินาศเนี่ยถ้าเป็นเกษตร อันนี้จะกลับดีนะ อันนี้กลับดีไม่ได้เสียหายอะไรเนี่ยเห็นไหมดาวเสาร์ก็อยู่ภพมรณะ ก็เป็นเกษตร นี่ไม่ได้กลัว นะครับถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วดาวศุกร์เองก็เข้าสู่เรือนวินาศเป็นเกษตรอีก เรียกว่าไอ้สิ่งที่มันร้ายๆเนี่ยถามว่าไอ้ ความเป็นมรณะของดาวเสาร์ความเป็นวินาศของดาวศุกร์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมมันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้แย่ไม่ได้ทำให้ท่านโอ้โหล้มเหลวทำอะไรไม่สำเร็จเลยไม่ถึงขนาดนั้นดีไม่ดีมันอาจจะเป็นจังหวะที่ถอยหลังเพื่อก้าวกระโดดก็ได้นะเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับคือดาวทุสถานภพเป็นเกษตรอย่างเงี้ยผมมองว่า มันดีนะไม่ใช่เสียหายอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราระวังก็เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ เอกสารสัญญารวมทั้งอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ตามนะครับให้ระมัดระวังอาจจะมีเหตุขัดข้องเสียหายอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนดาวพฤหัสก็ยังส่งผลดีในดวงชะตาเพราะอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าสู่ เขาเรียกว่า ภพที่9ของดวงชะตานะพฤหัสภพที่9นะครับเป็นธรรมเกณฑ์นะก็ถือว่าดีครับถือว่าค่อนข้างที่จะ ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะดาวพฤหัสคือดาวอะไรดาวคู่ครอง เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะสุภะก็แปลว่าการงานเจริญรุ่งเรือง ปัตตนิสุภะ ตีความได้สองความหมาย ปัตตนิสุภะก็คือ คู่ครองของเราเนี่ยดีขึ้นด้วย ความหมายที่สองคือ คู่ครองของเรา อาจจะเขาเรียกว่า ไปไกลอาจจะมีธุระปะปังหรืออาจจะต้องมีจังหวะที่ แยกกันอยู่เฉยๆนะอาจจะจำเป็นในเรื่องงานหรืออะไรก็ตามนะเขาเรียกว่าปัตตนิสุภะก็คือเกี่ยวกับทางไกล บางคนที่ไม่มีคู่ก็อาจจะได้คู่มาจากทางไกลก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นไปได้เพราะอะไร ก็ราหูมาเข้าเรือนวินาศด้วยนะราหูก็เข้ามาเรือนวินาศแล้วก็ สุภะอย่างที่บอกอะสุภะ แปลว่าทางไกลต่างประเทศ แปลว่าสิ่งดีงามนะครับดาวพฤหัสเข้าภพสุภะเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือ ดาวเจ้าเรือนสุภะก็มาอยู่วินาศเนี่ยเขาเรียกว่า วินาศสุภะวินาศก็คือเกี่ยวกับว่า ได้คู่ครองมาจากทางไกลก็เป็นไปได้ นะ คาดไม่ถึง บางคนอาจจะแบบไม่ตั้งใจอยู่ๆเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมไปเจอคนถูกใจอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือทางไกลก็เป็นไปได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมรณะวินาศเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรมากนะถ้าตีความให้ดีนะครับและที่สำคัญเนี่ย ดาวเกตดาวพฤหัสนะ แล้วก็ ลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยเนี่ย ดาวเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาอะไรค่อนข้างโอเคมฤตยูก็อยู่ภพลาภะ นี่ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าค่อนข้างโอเค คือดวงของคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของ ทางไกลต่างประเทศไม่ใช่แค่เรื่องคู่ครองอย่างเดียวเรื่องงานก็ด้วยนะครับเรื่องงานก็ด้วยเพราะว่า ดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและเนี่ยลัคนาท่านเป็นลัคนาราศีธาตุลม เห็นไหมดาวพฤหัสเข้าธาตุลมเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องของธาตุลมอะไรอยู่พอสมควรเลยทีเดียว นะครับถือว่า จังหวะดีนะจังหวะดีจังหวะโอเคเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของทางไกลต่างประเทศหรืออะไรนะ หลายจุดหลายจุดเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนธาตุลมมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ย มันจะต้องเดินทางมากขึ้น เพราะว่าดาวพฤหัสเข้าธาตุลมแล้วลัคนาท่านก็ธาตุลมแล้วก็มรณะเป็นเกษตรวินาศเป็นเกษตรแบบนี้มันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะครับแต่ถามว่าออกมาดีไหมออกมาดีเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพฤหัสนั่นแหละ เข้าสู่ภพสุภะ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับอ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้คือดวงท่านก็ชัดเจนนะเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องความเครียดความเหนื่อยความตรากตรำนะ สุขภาพนี่ยังถือว่า ต้องระมัดระวังพอสมควรแหละเพราะว่าดาวประจำตัวเองก็อยู่ภพวินาศอย่างที่บอกอ่ะ ต้องไม่ห้าวนะมิถุนช่วงนี้ดาวเข้าสู่ภพวินาศเนี่ยทำอะไรต้องแบบ เขาเรียกว่าปกปิดหมกเม็ดไว้หน่อย นะครับอย่าไปท้าชนอย่าไปลุยอย่าไปซ่ากับใครเขานะเพราะว่าดาวเข้าเรือนวินาศ ถึงแม้ว่าดาววินาศเป็นเกษตรก็จริงแต่เนี่ยคู่ดาวพวกนี้มันไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่เพราะว่าราหูกับพุธเป็นคู่ศัตรูราหูกับอาทิตย์เนี่ยก็เป็นคู่เขาเรียกว่าเป็นคู่คราด คราดนี่หมายถึง พระอาทิตย์กับราหู ราหูคือเงาพระอาทิตย์คือความสว่างนะสุริยคราสจันทคราสเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะทำอะไรต้องระวังและอีกอย่างหนึ่งก็คือกลางค่ำกลางคืนอย่า ก็เรียกว่า อย่าไปไหน นะมีโอกาสก็เรียกว่ามีประสบเหตุหรืออะไรที่มันไม่ดีในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังมีคลิปพิเศษอยู่ท้ายนะครับยังไงก็รับชมรับฟังไปอีกนิดละกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางปลอดภัยนะพฤษภาคมขอให้เป็นเดือนที่ดีนะจุดดียังมีเยอะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ